ให้ฉันได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ ฉันไม่รู้ว่าจะได้ทำนานแค่ไหนนะ แต่อยากทำค่ะ แต่อยากทำ
โพสต์คลิปมีน้ำตาแบบนี้นะคะทำเอาแฟนๆของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารี ราชสีมาเป็นห่วงกันใหญ่ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่คลิปนี้ค่ะพี่สุนารีได้โพสต์ไว้บน Facebook ส่วนตัวสุนารี ราชสีมาที่มีผู้ติดตามเกือบ เจ็ดแสน คนค่ะพร้อมกับข้อความระบุว่าสุดท้ายอะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับการได้ดูแลแม่ของเราส่วนเนื้อหาในคลิปนั้นนะคะพี่สุนารีได้ประกาศขายบ้านที่จังหวัดนนทบุรีสองหลังค่ะเพราะว่าอยากกลับไปอยู่โคราชบ้านเกิดไปดูแลคุณแม่ที่ตอนนี้ป่วยด้วยโรคชรานะคะซึ่งท่านก็อายุ เก้าสิบเจ็ด ปีแล้วคุณผู้ชมหลักๆนะคะยังอยากใช้เวลากับครอบครัวให้ได้มากที่สุดเลยมองว่าบ้านในนนทบุรีอาจไม่จำเป็นได้อยู่มากนักค่ะเลยขอประกาศนะคะประกาศขายแล้วก็นำเงินที่ได้มาดูแลคุณแม่จะดีกว่าแต่ที่สำคัญตอนนี้ยังต้องเตรียมย้ายลูกๆสี่ขาถึง สามสิบสาม ตัวค่ะย้ายตามกันไปด้วยที่เห็นเลี้ยงจำนวนมากขนาดนี้นะคะเพราะว่ารับอุปการะมาจากหลายที่เลยค่ะ
ฉันตัดสินใจจะปล่อยบ้านสองหลังที่มีอยู่ที่นนทบุรีนะคะ ใครสนใจ ดูที่ คอมเมนต์ข้างล่างเด้อ ถ้าเผื่อมีใครสนใจนะคะ มันเป็นช่วงสุดท้ายที่ฉันจะต้องทำหน้าที่ ของลูกค่ะ ฉันก็อยากมีเวลาได้ดูแลท่านในช่วงเวลาสุดท้าย ฝากทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้ดานะ เพื่อส่ง ให้ฉันได้มีโอกาสทำบุญใหญ่ ฉันไม่รู้ว่าจะได้ทำนานแค่ไหนนะ
ถามว่าย้ายกลับไปโคราชครั้งนี้นะคะเตรียมหันหลังให้วงการบันเทิงด้วยหรือเปล่าพี่สุนารีบอกเลยค่ะว่าสองเดือนแล้วที่รับงานน้อยลงนะคะจะรับเฉพาะงานที่จำเป็นจริงๆก็ไปไปมากรุงเทพโคราชเนี่ยแหละค่ะซึ่งหากขายบ้านสองหลังนี้ได้นักร้องลูกทุ่งคนดังก็เตรียมแผนเลยนะคะสำหรับการรับงานไว้แล้วแฟนๆไม่ต้องห่วงเรื่องการเดินทางไกลนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ยังมีบ้านของคนสนิทในกรุงเทพอยู่ด้วยค่ะ
ฝันว่าไงสี่ศูนย์นี่ฝัน
ฝันไม่ไม่ใหญ่อายุ